สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมสองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยตรงปกของแท้สวยแน่แม่จ๋ามาละจ้ามาละจ้า จะส่งไปรษณีย์มาเหมาห้าสิบบาทด่วนจีไปรษณีย์จ๋าส่งตรงรอรับถึงหน้าบ้านได้เลยครับพี่ๆมีโปรเช่นเคยสามต้นส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับเบอร์โทร add ไลน์ศูนย์หกสี่ เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดด้านล่างนี้จ้ะเดี๋ยวมีออเดอร์สวย สุดสวยสวยสุดน้องก้อยรับสายครับผมอันด้านหน้านี้ครับพี่มณีล้อมเพชรอันนี้คือเป็นตู้ที่ เอามาปลูกจากต้นกระถางเล็กนะพี่เนาะกระถางสี่นะเอามา up ลงหกแล้วก็ปลูกรวมกันไว้เอาเป็นแบบมณีชุดเดียวเลยแล้วก็ดาราชุดเดียวสีเลือกงามชุดเดียวรักเอยชุดเดียวแยกกันรวมเป็นแบบว่า อ่า แบบเดียวกัน ไว้ใกล้กันเนาะนี่จ้ะพี่จ๋ามาให้ดูกันใกล้ๆนะครับผมนี่เลยดาอ่ามณีล้อมเพชรอันนี้เป็นหน้าแผงนะครับผมหน้าแผงหน้าแผงกระถางหกนิ้วอัพฟอร์มหกไว้กำลังสวยครับพี่บางที อ่าลูกค้าลูกค้าแบบไต้หวันหรือจีนอย่างเงี้ยพี่นะเขาแบบเขาดิวมาผมก็จะถ่ายรูปแชะทีเดียวไปเลยเอาวางด้วยกันอ่ะแบ่งขายกันครับพี่ แบ่งขายก่อน อ่ามณีล้อมเพชรหน้าแผงหน้าแผงกระถางหกนิ้วครับพี่ไซส์นี้นะฟอร์มนี้เลยพี่เทียบกับฝ่ามือผมแตะได้เลย กำลังสวยหนึ่งร้อยบาทจ้ะมณีล้อมเพชรต้นที่หนึ่งนะครับใส่ number ให้เลือกด้วยจ้ะใส่ number ให้เลือกมณีล้อมเพชรหน้าแผงต้นที่หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ต้นที่สองครับผมมณีล้อมเพชรหน้าแผงต้นที่สองนี่เลยชมพูสวยหวานฉ่ำเช่นกันต้นที่สองแล้วก็ ต้นที่สามจ้าต้นที่สามมณีล้อมเพชรกระถางหกนิ้วต้นละหนึ่งร้อยบาททุกต้นนะครับพี่เนาะหนึ่งร้อยบาท หนึ่งสองสามแล้วก็มณีล้อมเพชรต้นที่สี่ครับผม ต้นที่สี่ต้นที่สี่ ต้นไหนอีกสักห้าต้นเนาะสักห้าต้นเนาะอ่ะต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้ มณีล้อมเพชรต้นที่ห้าจะต้นละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าต้นไหนเลือกได้เลยกระถางหกนิ้วมณีหน้าแผง สวยๆครับพี่เก็บได้เก็บก่อนโดนไต้หวันก่อนโดนจีนมาเหมา <laughs> ช่วงนี้บอนออกนอกกันเยอะนะพี่เนาะคึกคักคึกคักคักคึกและคึกคักตลาดบอกเลย มณีล้อมเพชรต้นละหนึ่งร้อยบาทหนึ่งสองสามสี่ห้าเลือกได้จ้ะหน้าแผงเนาะหน้าเดิมยังครับพี่หน้าเดิมยังกำลัง อ่าคัดปลูกหน้าเดิมทำยากทำยากเนาะ เอาหน้าแผงไปก่อนต้นนี้อ่ะตรงนี้ดาราครับพี่เช่นกันครับพี่ปลูกรวมจากดารา นภรสแฮะดารานพรัตน์เดี่ยวคัด สวยๆแจมๆงามๆขึ้นให้เลยอ่ะดารานพรัตน์ ต้นที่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  เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งอ่ะนี่ต้นนี้ต้นนี้โฟกัสก่อน นี่จ้ะ ดารานพรัตน์ต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่งครับพี่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับกระถางหกนิ้วเช่นกันดารานพรัตน์ฟอร์มป้ายสวยๆกำลังฟูกระถางหกนิ้วจ้ะ ดารานพรัตน์หนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่หนึ่ง ดาราหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองจ้ะต้นที่สองต้นนี้ต้นที่สองนะต้นที่สอง และ ต้นที่สามจ้ะต้นที่สาม ต้นที่สาม ดารานพรัตน์ต้นที่สี่ครับพี่ต้นที่สี่โอ้ สวยลึกสุดใจเช่นกัน และดารานพรัตน์เอาเอาสักสักห้าต้นนะพี่นะสักห้าต้นเนาะดาราต้นที่สี่ละดารานพรัตน์ ต้นที่ห้าครับพี่ต้นที่ห้าเนาะต้นที่ห้าต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกต้นจ้ะ ต้นที่หนึ่งสองสามสี่ห้าเลือกได้เลยดารานพรัตน์ สีเลิกงามจ้าตรงนี้สีเลิกงามวางรวมกันหน้าปลายสวยๆเดี๋ยวคัดนะครับเดี๋ยวคัดใส่เบอร์ให้เช่นกันครับพี่เดี๋ยวคัดใส่เบอร์ให้เนาะสีเลิกงามตรงนี้กระถางหกนิ้วนี่เลย อ่ะต้นนี้ครับพี่สีเลิกงามกระถางหกนิ้วนี่เลยเดี๋ยวคัดหน้าฟอร์มไปสวยให้นะจ๊ะพี่จ๋าหนึ่งร้อยบาทจากสีเลิกงาม กระถางหกนิ้วต้นนี้เลยต้นที่หนึ่งนะครับหนึ่งร้อยบาทต้นที่หนึ่ง สีเลิกงามหนึ่งร้อยบาทต้นที่สองจ้าต้นที่สองต้นที่สอง แล้วก็อ่ะมีเท่านี้ครับพี่สีเลือกงามเอาคัดแบบว่าฟองงามก่อนเนาะงามๆก่อนมีสองต้นละกันต้นที่หนึ่งกับต้นที่สองต้นละหนึ่งร้อยบาทและด้านในเป็นไม้ด่างป้ายเทพชุมนุมครับพี่อ่ะต้นที่หนึ่งครับผมต้นละหนึ่งร้อยบาทจ้ะเทพชุมนุมกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่ง เทพชุมนุมกระถางหกนิ้วต้นที่สองหนึ่งร้อยบาทเช่นกันจ้ะเทพชุมนุมเนาะเทพชุมนุม และและและเทพชุมนุม ต้นที่สามครับผมต้นละหนึ่งร้อยบาทเช่นกันกระถางหกนิ้วไม้ด่างป้ายเทพชุมนุม มาครับ ขยับมาต่อทางด้านนี้มีฉัตรทินกรครับพี่ใบกลมนี่เลย ใบกลมด่างประครับด่างสวยๆฉัตรทินกรกระถางหกนิ้วเช่นกันครับพี่พี่หนึ่งร้อยบาทจ้ะฉัตรทินกรต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง ฉัตรทินกรต้นที่สองต้นที่สองครับพี่ กระถางหกนิ้วเด้อและฉัตรทินกรต้นที่สามจากใบกลมด่างประครับ นี่เลยฉัตรทินกร สาวนครสาวนครครับพี่สาวนครสาวนครชัยหนีแห่สาวนครชัยศรีครับพี่สาวนครชัยศรีนี่เลย สวยๆจะแจ่มกระถาง หกนิ้วสวยๆเช่นกันสาวนครชัยศรีหนึ่งร้อยบาทจ้ะต้นที่หนึ่งนะครับผมต้นที่หนึ่ง เดี๋ยวคัดขึ้นงามๆให้ครับพี่สาวนครชัยศรีต้นที่หนึ่งหนึ่งร้อยบาทด่างครับครึ่งครับครึ่งสาวนครชัยศรีต้นที่สองครับผมหนึ่งร้อยบาทเช่นกันกระถาง หกนิ้วกระถางหกนิ้ว ได้สองต้นนี่แหละพี่ได้สองต้นเนาะอาสาวนครได้สองต้นจ้ะ ต้นที่หนึ่งและต้นที่สองต้นละหนึ่งร้อยบาทถัดมาข้างกันนี้นี่เลยจ้ะปึ๊บ นี่รักเอ่ยรักเอ่ยรักเลยก็แล้วกันหันนะ เดี๋ยวคัดงามๆให้เช่นเคยครับพี่รักเอ่ยรักเอ่ย เอาหน้างามๆก็แล้วกันเนาะ อ่าอ่าต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้รักเอ่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่งจากต้นที่หนึ่งรักเอ่ยด่างสวยๆฟอร์มงามเลยเนาะ รักเอ่ยต้นที่สองจ้ากระถางหกนิ้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สองรักเอ่ย นี่ตรงไหนอีก ด้านในด้านในด้านในหลอดใหม่สวยด้วยนี่เลยจ้ะรักเอ่ยต้นที่สามครับพี่ตัวนี้นี่เลยหลอดด่างออกมาเลยเนาะหลอดยังม้วนอยู่แต่เห็นเห็นด่างหลังใบละหลังหลอดละรักเอ่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สามจ้ะ และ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 ต้นนี้ครับพี่รักเอ่ยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต้นที่สี่ กระถางหกนิ้วครับพี่พี่ นี่จ้ะรักเอ่ยรักเลยก็เลี้ยวกัน ใบหอกด่างนรินทิพย์จ้ะนรินทิพย์ต้นนี้ไม้ฟอร์มพุ่งไม้ฟอร์มพุ่มไม่ใช่ฟอร์มพุ่งฟอร์มพุ่มฟอร์มพุ่มครับพี่นี่เลย อ่าทรงเตี้ยบ้าใบใบด่างสวยนรินทิพย์สามร้อยบาทจ้ะต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง นี่เลยนรินทิพย์ต้นที่สองครับผมสามร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วด่างสวยๆเช่นกันจ้ะนรินทิพย์ไม้สวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะพี่จ๋านรินทิพย์อ่าเป็นไม้ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นเจ้าของเดียวกับคนที่ทำอ่าสีเลิกงามครับพี่ นี่เลยเนาะนรินทิพย์ ของพี่บอยรณภูมิปะถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ นี่เลย เจ้าของเดียวกันกับสีเลิกงามจากนรินทิพย์ตัวนี้สวยแน่แม่จ๋าอาชินบัญชรชินบัญชรครับพี่กัดสีมาแล้วเด้อชินบัญชรกระถางหกนิ้วหนึ่งร้อย ห้าสิบบาทจ้ะกัดสีมาแล้วชินบัญชรต้นที่หนึ่ง กระถางหกร้อยห้าสิบชินบัญชรต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองจ้ะ ต้นที่สองชินบัญชรสวยๆงามๆกันตรงนี้เลย และ ต้นนี้เมืองเกาะเกร็ดแผงครับพี่แผงด่างม่วงกระถางหกนิ้วสามร้อยห้าสิบบาทจากเมืองเกาะเกร็ด แผงด่างม่วงเม็ดแดงแจ่มๆเมืองเกาะเกร็ด บังเกิดเกล้าลูกของสยามนฤมิตนี่สวยสะกิดใจใครบ้างไหมเอ่ยบังเกิดเกล้ากระถางหกครับพี่นี่เลยป้ายสวยใบตึงๆสามร้อยห้าสิบบาทจากบังเกิดเกล้าต้นที่หนึ่งต้นที่หนึ่ง บังเกิดเกล้าต้นที่สองครับผมนี่เลยป้ายสวยใบตึงฟูกระถางหกนะจ๊ะพี่จ๋ากระถางหกล้นๆเลยเด้อต้นใหญ่เอาไปอัพลงกระถางแปดได้เลยกระถางแปดกระถางสิบสิบสองครับพี่อัพอัพน้องฟอร์มน้องรอได้เลยตัวนี้เพราะว่าหกอยู่ไม่ได้แล้ว ต้นร้นใหญ่เกินหกจ้ะตัวนี้สยามนฤมิตเนาะ กัดเม็ดสีสวยมาแล้วจ้าพานทะเลพานทะเลต้นนี้ครับพี่น้องชื่อพานทะเลจะกัดเม็ดสีสวยคล้ายๆออกแนวอารมณ์ ทรงสายพระเนตรเนาะสายพระเนตรกัดแดงอันนี้กัดออก ชมพูเข้มนี่เลยยังไม่ถึงกับแดงนะพี่ออกชมพูออกสายหวานๆหน่อยชมพูเข้มแบบแล้วก็จะแบบกัดทั้งใบตัวนี้ สวยๆเหมือนสายพระเนตรเลยต้นนี้พานทะเลจะสองร้อยบาทกระถาง หกนิ้วหกนิ้วครับผมพาน ทะเล อันนี้ก็จะมีณเมืองนนท์ครับพี่ณเมืองนนท์ต้นนี้เลยนะเมืองนนท์ต้นนี้เลยใบใหม่ หลอดใหม่สวยหนึ่งร้อยบาทครับพี่นี่เลยหน้าชมพูสะโพกทองมาแล้วต้นนี้ใบใหม่ล่าสุดนะพี่ยังกลางไม่สุดนะยังกลางไม่สุด นี่เลยจ้ะณเมืองนนท์หนึ่งร้อยบาทจ้ะหนึ่งร้อยบาทต้นนี้แล้วก็มีอสงไขยนะครับเป็นฟอร์มกอแพ็คคู่เด้อมีสองต้นในกระถางป้ายมาแล้วอสงไขยเหลือหน้าชมพูเพราะว่ารอเลี้ยงแดดรอโตกว่านี้หน่อยครับพี่ อัดแดดแรงๆนี่เลยหน้าชมพูสวยหวานอสงไขยหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ฟอร์มกอแพ็คคู่มีสองต้นมีสองต้นในกระถางมีสองต้นในกระถางจ้ะตรงนี้ ไม้ใหม่ธิดาวาลินไม้ป้ายชมพูนี่เลยครับพี่ชมพูเข้มๆตัดกับพื้นใบอ่าเขียวอ่อนนะพี่เนาะธิดาวาลินสองร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ไม้ใหม่ป้ายสวยธิดาวารินฝากไว้ด้วยครับต้นนี้ใครสายหวานฉ่ำนะใครสายหวานสวยฉ่ำเลยด้านในเทเวศนฤมิตป้ายสวยๆป้ายลึกป้ายแจ่มหลอดใหม่ก็มาแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระถางหกนิ้วจ้ะเทเวศนฤมิต ปราสาทเพชรจ้าป้ายสวยป้ายแจ่มตรงนี้มีให้เลือกกันอยู่หนึ่งสองสามโอเคสามต้นกันตรงนี้ครับพี่สามต้นตรงนี้เนาะปราสาทเพชร สวยๆกันเลยเดี๋ยวขึ้นต้นนี้ก่อนครับพี่ต้นที่หนึ่งสามร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วจ้ะปราสาทเพชรป้ายสวยๆฟอร์มล้นๆแล้วกระถาง ห้าจุดห้า อยู่ไม่ได้แล้วจ้ะพี่จ๋ากระถางทรงนี้ต้องกระถางแปดแล้วทรงนี้ต้องกระถางแปดแล้วปราสาทเพชรสามร้อยบาทจ้ะต้นที่หนึ่งหน้าสวยๆกันตรงนี้เลย ปราสาทเพชรอ่ะต้นที่สองครับพี่ต้นที่สองสามร้อยบาทเช่นกันจ้า ล้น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 ลงแปดได้เลยลงแปดได้เลยรากน้องนี่คือผมบอกเลยแน่นกระถางหมดแล้ว เนาะพร้อมจะเติบโตในกระถางใหญ่ครับผมอ่ะ สองอ่ะสามร้อยบาทต้นที่สองต้นที่สองครับพี่ปราสาทเพชรต้นที่สามจ้ะ ต้นที่สาม นี่เลย สามร้อยบาทกระถาง ห้าจุดห้า นิ้วปราสาทเพชรต้นที่สามต้นที่สาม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 นะ ใครไม่แอคโคให้แอคโคเองก็ได้จ้ะอาฟอร์มกอแบ็คคู่กับพี่นาลีบูรพากับ นางรากสดนะครับพี่นางรากสดกับนาลีบูรพาอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันกระถางเดียวกันหนึ่งร้อยบาทครับผมกระถางหกนิ้วเด้อตอนนี้ ชมพูและแดงไม้ชมพูไม้แดงอยู่ในกระถาง เดียวกันอยู่ในกระถางเดียวกัน เท้าทองอินใบหอกด่างม่วงครับพี่เอื้อมมันพี่อยู่มุมขอบตู้จะนี่เลยนี่จ้ะพี่จ๋าเท้าทองอิน กระถางหกนิ้วใบหอกด่างม่วงใบหอกด่างม่วงสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะ เท้าทองอินนี่เลยผมหมุนให้นี่เลยครับ อืบเอื้อมมาพี่ แม่ถ้ามีโดรนนะพี่เนาะล้ำล้ำอีกไหมเอาโดรนบินถ่าย <laughs> บินถ่ายบอลในตู้เลยข้างในมุมตู้เอื้อมไม่ถึงครับพี่จะไปเปิดฝั่งนู้นแล้วก็ติดเสา แหมอ่ะสามร้อยห้าสิบครับพี่ใบหอกด่างม่วงเท้าทองอินเท้าทองอินนี่เลยจ้ะ อ่าทางนี้เป็นต้นนี้ครับพี่ไม่สวยตรงไหนไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวงครับพี่สวยทุกตรงบอกเลยครับพี่ต้นนี้สวยทุกตรงทองสยามอารามแท้เลตะลึงทองสยามสามร้อยห้าสิบบาทจ้ะกระถางหกฟูล้นมากน่าอัพจริงๆลงแปดดีไหมเนี่ยตอนนี้สวยจริงๆครับพี่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ทองสยามทองสยาม ไม้ใหม่ ไม้แหล่ต้นนี้ สวยจัดสวยจัด ด้านในครับผมเป็นไม้ใหม่ชื่อว่ามณีศาสตร์แสงครับพี่ด่างชมพูส้มทองตรงนี้จะไปจ๋าต้นนี้เลยผมเอื้อมากระถางหกนิ้วนะครับกระถางหกนิ้ว ไม้ใหม่ มีดแรกจะพี่ไม้ใหม่มีดแรกนี่เลยจ้ะ มณีศาสตร์แสงฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ด้วยจ้าไม้สวยๆ หนึ่งพันห้าร้อย บาทกระถางหกนิ้วต้นนี้มณีศาสตร์แสงด่างชมพูส้มทองสวยๆเลยครับผมต้นนี้ ฝากไว้ด้วยจ้ะไม้สวยๆน่าเก็บอีกหนึ่งต้นมณีศาสตร์แสงลูกงามนามเพราะครับผม อ่ะตรงนี้ครับพี่สยามสยามสยามนฤมิตครับพี่สยามนฤมิตเจ็ดร้อยบาทกระถางหกนิ้วจ้ะนี่เลยป้ายสวยๆแม่พันสามหมื่นป้ายสวยแน่นอนครับพี่เหลือรุ่นนี้แล้วเพราะว่าไม่ได้ผ่าเลยครับพี่เพราะว่าสยามนี่คือค่อนข้างให้หัวช้าเนาะกว่าจะผ่าได้แต่ละมีดแล้วก็ทำได้แต่ละชิ้นแต่ละต้นนี่นานครับพี่นานให้หัวน้อยเลยหัวช้าไม่พอให้หัวน้อยสยามนฤมิตเนาะต้นนี้เจ็ดร้อยบาทฟอร์มฟูกระถางหกนิ้วสวยแล้วสวยแล้ว ต้นนี้ลูกไม้ใบยาวครับพี่ทรงใบยาวใบ อ่ากัดชมพูฟอร์มกอแพ็คคู่มีสองต้น ในกระถางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากลูกไม้ใบยาวชมพูเนาะ เปิดตู้เก็บแม่พันธุ์จ้าตรงนี้แดงๆสวยๆเป็นไม้หน่อทุกต้นนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นไม้หน่อทุกต้นเด้อเหนือดวงครับพี่ ไม้แยกหน่อกระถางอ่าหกนิ้วกระถางหกนิ้วสวยๆกันทุกต้นเลยเป็นไม้หน่อที่เก็บตั้งแม่พันธุ์วันนี้เอามาแบ่งมีพี่ถามมาแบบว่าเอ่อผมเคยปล่อยต้นเล็กไปแล้วใช่ไหมมีต้นใหญ่ไหม <laughs> เลยคุยกับน้องก้อยเอายังไงดีวะเอายังไงดีก็ลองอ่ะเปิดแบ่งก่อนแล้วกันเพราะยังไงก็น่าจะได้เหลือเหลือผ่าแหละเดี๋ยวต้นไหนที่มันแบบว่าอ่า ยังเหลืออยู่ใช่ไหมพี่ยัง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 อยู่ด้วยกันก็คือเดี๋ยวจะไปผ่าจำนวนแล้วก็แต่ต้นไหนสวยๆก็นั่นแหละก็น่าจะไปก็แบ่งพี่ๆไปนะพี่ต้นไหนสวยๆโดนตาต้องใจก็เดี๋ยวเอาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้นไหนที่อ่าไม่สวยแล้วที่ยังอยู่กับผมเดี๋ยวผมจะพาทำแม่พันธุ์กันต่อไปเพราะว่าเป็นไม้ที่ปาดแยกหน่อมาแล้วเอามาเก็บกันทุกต้นเลยครับพี่แล้วก็อ่า ว่าจะทำแม่พันธุ์วันนี้มาแบ่งวันนี้มาแบ่งเพราะว่ามีพี่ๆถามหากันต้นใหญ่นี่เลยครับพี่อ่ะเริ่มกันที่ต้นนี้กันเดี๋ยวผมใส่ number ให้ผมคืนสัก สักสามต้นดีไหมเอาแบบงามๆงามๆให้สักสามต้นแล้วกันเนาะต้นที่หนึ่งครับพี่ต้นที่หนึ่งหนึ่งพันห้าร้อยบาทเหนือดวงไม้แยกหน่อกระถาง หกนิ้วครับพี่คองแท้คองแท้แน่นอนครับพี่แดงแจ๊ดแดงแจ๋แดงแบบว่า เป็นๆแบบนี้เลย เพราะว่าอ่าตอนที่ผมได้ได้มาช่วงนั้นนะที่ว่ามาที่แรกเลยนะพี่ ได้มาจากเจ้าของเจ้าของของเหนือดวงของแท้เลยนี่เลย เจ้าของเหนือดวงที่ได้มานะพี่เนาะเลยแดงแบบนี้แป๊ดๆเลยครับพี่ มันจะมีแผงนะ แผงคือแบบว่ามันป้ายมันมันแดงไม่ชัดอะพี่ มันจะออกไปทางกึ่งกึ่งแดงออกปนขาวหน่อยๆเนาะมันก็จะจะจางไปเลย มันจะแบบว่าไม่สวยแบบนั้นเพราะว่าแบบนี้เลยพี่ของแท้แดงเจ็ดแดงแจ๋เลยอะเหนือดวง ไม้แยกดอกกระถางหกนิ้วต้นที่หนึ่งครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้านี่เลยหกนิ้วสวยๆแดงจัดแดงแจ๋ต้นที่สองครับพี่ด้านในนี่เนาะนี่เลย ป้ายสวยทุกใบครับพี่แดงทุกใบเลยไม่มีหลุดสักใบเลยนะไม่มีหลุดเลยไม่มีหลุดเลยอะ ต้นที่สองครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทเหนือดวงกระถางหกนิ้วไม้แยกหน่อ ล้นล้นจ้า งามๆเลยต้นนี้งามๆเลย ต้นที่สองครับผม อ่ะเหนือดวงต้นที่ สามครับพี่ต้นที่สามนี่เลยต้นที่สามหนึ่งพันห้าร้อยบาทแต่ต้นนี้จะเป็นกระถางแปดนิ้วนะพี่ แปดหรือสิบนี่แหละเพราะว่า อาจจะเป็นเป็นไม้หน่อรุ่นเดียวกันนะผมก็ไม่เข้าใจว่าน้องก้อยทำไมอัพตัวนี้อัพกระถางนี้จะจะเก็บหรืออะไรยังไงไม่รู้อ่ะผมขึ้นเลยแล้วกัน <laughs> กระถางอ่าสิบนิ้วกระถางสิบนิ้วหนึ่งพันห้าร้อยบาทเช่นกันจ้าเหนือดวงต้นที่สามครับพี่ต้นที่สาม สวยๆแระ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 เหนือดวงต้นที่สี่ครับพี่ต้นที่สี่ต้นนี้ต้นที่สี่นี่เลยโอ้โหดูหลอดพี่ผมไม่ดูหลอดผมไม่ดูหลอด โอ้โห นี่พี่เป็นไง แดงตั้งแต่หลังใบอ่ะแดงตั้งแต่ตอนเป็นหลอดเห็นแบบชัดเจนมากครับพี่เหนือดวงต้นที่สี่ครับพี่ไม้แยกหน่อหนึ่งพันห้าร้อยบาท หนึ่งสองสามสี่ครับพี่สี่อ่ะผมนับถอยหลัง <laughs> สี่สี่สี่ สามอ่าสามแล้วก็ สองครับพี่สอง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 หรือต้นที่หนึ่งหนึ่งหนึ่งครับพี่หนึ่งพันห้าร้อยบาทกระถางหกนิ้วไม้หน่อทุกต้นครับพี่ตรงนี้ที่วางเห็นข้างหน้านี้เนาะ ต้นใหญ่ๆไซส์แม่พันธุ์เลยแม่พันธุ์เหนือดวงแม่พันธุ์เหนือดวง สนใจต้นไหนก็กิ้งกลางนะพี่นะศูนย์หกสี่เก้าสามหนึ่งศูนย์เก้าเก้าเจ็ดเช่นเคยครับพี่มีโปรสามต้นส่งฟรีนะครับผม นี่เลยจะส่งไปรษณีย์เนาะ สองสามสี่บารมีบอนบอนสีสวยขอบคุณที่พี่ที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณที่เข้าถึง Signature Layer Custom on the Rock Soft Power ในความสวยของบอนสีส่วนสอง สาม สี่บารมีบอนนะจ๊ะแถมแถมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังเด้อขอบคุณและสวัสดีครับ